วันนี้เนี่ยเป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างบริษัท MEDEZE กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเนาะซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่าเราเห็นชัดเจนแล้วว่าณวันนี้ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ MEDEZE อยากทำเนี่ยมันเป็นสิ่งอนาคตมันเป็นเทรนด์ใหม่มันเป็น megatrend มันเป็น engine ใหม่ของประเทศนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขนั้นสนับสนุนนะครับผมผมอยากจะบอกเลยว่าณวันนี้ปุ๊บเนี่ยด้วยมาตรฐานของห้องแลบเราที่สูงปุ๊บเนี่ยด้วยเรื่องของการสนับสนุนจากภาครัฐปุ๊บเนี่ยณวันนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการจัดตั้งกรรมการจริยธรรมขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับเพื่อรองรับผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงหรือ เอ ที เอ็ม พี นั่นเองนะครับผม ทางบริษัท MEDEZE ณวันนี้ปุ๊บเนี่ยจะต้องมีการเขียนโครงงานวิจัยที่กับโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตซึ่งสามโรคที่เราทำเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาหมอนรองกระดูกเสื่อมด้วยสเต็มเซลล์จากไขมันของตัวเราเองนะครับเนาะรักษาเนี่ยก็ถึงความชะลอวัยของผิวพรรณใบหน้านะครับเนาะด้วยสเต็มเซลล์จากไขมันของตัวเราเองนะครับเนาะรักษาคนไข้ที่เป็นมะเร็งของลำไส้ระยะสุดท้ายนะครับเนาะที่ผ่านพ้นการรักษาจากเคมีแล้วไม่สามารถสำเร็จผลได้นะครับเนาะด้วยเซลล์ภูมิต้านทานของตัวเขาเองเลยนะครับเนาะทั้งสามโครงการนี้ปุ๊บเนี่ยจะมีระยะงานวิจัยประมาณสักหกเดือนนะครับเนาะกว่าจะเริ่มงานวิจัยได้ต้องมีการผ่านหลายขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ submit งานวิจัยต่างๆ proposal ผ่านจริยธรรมยื่นเอ่อ investigation new drug หรือเอกสารต่างๆของการที่จะขอว่าให้ขึ้นทะเบียนยาได้นะครับเราจึงสามารถทำงานวิจัยเปิดรับอาสาสมัครได้ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต อาสาสมัครเนี่ยไม่ได้จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นคนในพื้นที่นะครับเนาะแต่ว่าก็เราสามารถที่จะรองรับทุกคนได้หมดเลยและจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับเนาะสามงานวิจัยเนี่ยจะมีระยะเวลาการดูแลไปถึงกลางปีหน้าเลยนะครับเพื่อให้ดูแลว่าจากผลงานวิจัยเนี่ยถ้ามีการพัฒนาอย่างนัยสำคัญทางสถิติมีผลดีขึ้นชัดเจนนะครับเราสามารถขึ้นทะเบียนยาได้แล้วยานี้ก็จะสามารถที่จะใช้ตามสถานพยาบาลหรือภายในประเทศและนอกประเทศได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแค่หมอนรองกระดูกเสื่อมผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อายุมากกว่าแปดสิบปีจะมีหมอนรองกระดูกเสื่อมหมดแล้วครับจะมีอาการปวดร้าวลงขาหมดแล้วครับณวันนั้นปุ๊บเนี่ยเราจึงสามารถที่จะช่วยคนได้นะครับสามารถจัดเก็บสเต็มเซลล์จากไขมันของตัวเองได้แล้วก็ดูแลฉีดกลับไปได้อย่างชัดเจนแล้วก็ได้ผลตามงานผลงานวิจัยที่จะเกิดขึ้นผมเชื่อว่าแค่สามโรคที่เราจะวิ่งไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกเสื่อมนะครับหรือการฉีดสเต็มเซลล์เพื่อชะลอวัยของผิวพรรณบริเวณใบหน้านะครับเพื่อความยืดหยุ่นความชะลอวัยความแข็งแรงของผิวพรรณที่ใบหน้าแล้วนะครับเกี่ยวกับและก็เรื่องของการรักษามะเร็งของลำไส้แล้วปุ๊บเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยแต่ละงานวิจัยเนี่ยคงอยู่ประมาณสักสิบล้านบาทเป็นก้อนกลมๆผมคงบอกเป็นตัวเลขชัดเจนไม่ได้นะครับหนึ่งก็คือว่าเรายังไม่ มีได้เขียนนะครับเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อโครงการงานวิจัย เรายังไม่มีการ submit ไปหาจริยธรรมทางการแพทย์ เพราะจริยธรรมทางการแพทย์จะเป็นคนสรุปเองครับว่าภายในเนี่ยจะมีความปลอดภัยกับลูกค้าขนาดไหน จะคนไข้ขนาดไหนนะครับเนาะแล้วต้องมีการตรวจสอบอะไรบ้าง before และ after นะครับตรงนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้ผลงานวิจัยปุ๊บเนี่ยเราจะมีการเปิดข่าวอีกทีหนึ่งครับแล้วก็recruit คน แล้วก็ให้ประชาชนทุกคนสามารถหลั่งไหลโทรเข้ามานะครับเพื่อเป็นอาสาสมัครได้เลย และในวันนั้นเนี่ยผมจะสามารถตอบเอ่อประชาชนทุกคนได้เลยว่าสำหรับงานวิจัยนี้เราใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่ในการทำงานโครงงานวิจัย แต่ผมบอกได้เลยว่าพวกนี้ปุ๊บเนี่ยก็คือมันเป็นสิ่งเล็กน้อยครับกับสิ่งที่เรามักจะทำ ซี เอส อาร์ ให้กับประเทศอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าไอ้การที่ผมทำ ซี เอส อาร์ แล้วก็ทำงานวิจัย แล้วก็ทำให้คนเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเนี่ยผมว่ามันได้บุญมากกว่าครับ และนอกจากนี้ปุ๊บเนี่ยจากถ้าหลังจากที่เราสามารถขึ้นทะเบียนยาได้ เราจะสามารถขายได้เป็นทะเบียนยาไปขึ้นทะเบียนยา เราจะสามารถขายได้ on the shelf ตามสถานพยาบาลได้ทุกที่เลยนะครับผม